สาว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 เป็นเส้นสาวเป็นเส้น
君の虜になってしまえばきっと
เดี๋ยวเลยนะ วันนี้เราจะมาแข่งกินลีนะครับ มีชื่อเขียนครับมีชื่อเขียนนะครับ ติดลำธารนะครับ อันนี้ปลายี่สกหรือปลาดุกอุย
กูว่ามันอ่อนแน่ๆไอเด็กขี้
อันนี้เพิ่งมาถึงครับ ตอนนี้เรากำลังลงของสดของอะไร กำลังจะตั้งเตาแดกกันครับ สี่แยกบ้านนาเนาะร้านนี้เป็นกระแสมากนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนจะมีโฟกซองด้วยนะครับไป กินข้าวกัน
ก็ตอนนี้มา หาซื้อของกินกันที่ เทสโก้โลตัสนะครับ
เฮ้ยโลตัส
กินกันวันนี้ทำเมนูอะไร
ชะโดตีแปร
จะโดตีแปร อันนั้นเมนูหรือทรงผม
ทรงผม
แม่ครัวนี่ อันนี้เอาไปทำเมนูอะไรครับ
เบคอนย่างค่ะไม่ทำอะไรเยอะ ไม่เน้นกินเนื้อสัตว์
ไม่กินเนื้อสัตว์
เยอะนะ
ว่าไงครับ สาวๆชอบเนี่ยคนเนี้ยในไอจี สาวๆตามอยู่เต็มเลย ซื้ออะไรครับ
จิ้มครับแล้วก็ <coughs> มีหมู แล้วมีจู่ด้วย
ไปกี่วันนะไปกี่วันครับ
อันนี้ไปน่าจะ10 วันได้ครับ อันนี้ เบคอน PC เราจะพูดสลับจนกว่าเขาจะมาสปอนเซอร์เรานะครับวันไหนเขามาสปอนเซอร์เราเราจะพูด
เราจะพูดเป๊ะๆเลยนะสำเนียงได้เลยนะ
อันนี้ไข่ครับ
ไข่ของ PC เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเขาสปอนเซอร์เมื่อไหร่พูดถูกเลย
ช่องทางติดต่ออยู่ข้างล่างครับ
ติดต่อได้ เราแบรนด์เดียวก็รับแล้ว
อันนี้หมูสะอาดมากนะครับ แต่ว่า
จาก
โโลตุส
เหมือนกัน โลตุส
พูดเล่นนะครับ ถ้าเขาก็ดีใจแล้ว เขาจะมีหม้อมีอะไรใช่ไหมบ้านพี่เจมส์
ไม่แน่ใจ
ไม่มีมานี่มาม่านี่บดกรอบกินเลยนะเนี่ย พอเทียบกับบุตร
โอเค เดี๋ยวไปดูกันซื้ออะไรไปบ้าง ไปกัน เดี๋ยวเราจะวางแผนนะ ไล่เมียกลับแล้วก็ไปหาตัวอ่อนที่นครนายก
และไล่สาวๆกลับก่อน
ใช่ขับเลย สาวสาวสาว สาวเป็นเส้นสาวเป็นเส้น
君の虜になってしまえばきっと
น้องผมโสดครับ
ไปกินเหล้ากันครับวันนี้
แต่ไม่มีตัวอ่อนไปนะ
ไม่
มีหน่อยไหม
ไม่มีเลย
เกี่ยวดิ
ร้านขายส่งน้ำมะพร้าวที่นครปฐมนะครับ มาเที่ยวร้านพวกเราได้นะ สนุกแน่นอนครับ
ถึงแล้ว บ้านสวนนครนายกนะครับพี่บอส
กราบสวัสดีครับ
ขี่มาจาก ศรีชา โอ้โหสุดยอดมาก
ไม่น่าห้าวเลยครึ่งทางแรกได้มีความสุขฟังเพลงชิลเลย พอครึ่งทางเริ่มมาเป็นเม็ดแล้วไม่เป็นไรเรายังชิลแป๊บนึงกูมาทำไมวะ
นี่เรากินกันไปสักพักแล้วนะ นี่ห้องนอนนะครับห้องนอน
อะไร
เดี๋ยวยุ่งกับแบรนด์กูนะไอ้เหี้ย
เอ้ย
ถ้า
เดี๋ยวนี่นะ
ไม่
วันนี้เราจะมาแข่งกินลีนะครับ
ไม่อันนี้
มีชื่อเขียนครับมีชื่อเขียนนะครับทุกคนมีชื่อเขียนนะครับไหนไหนโชว์ชื่อหน่อยโชว์แบรนด์ตัวเองหน่อย
นี่ มีชื่อ
อันนี้ของพี่เปรมใช่ไหม
นี่แหละ
เอ้ยเติมเหล้ากองกลางเหรอ
ไหนเล่าตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวใครๆก็อยากแดกเหล้าตัวเองป่ะ
เออว่ะ เออว่ะ
จะแดกเหล้าคนอื่นเพื่อเหี้ยอะไรก่อน
อะไรวะ
ฟิล์มต้องเล่นด้วยดิไอ้เหี้ย
โอ้โหสภาพงี้ไม่เล่นไม่ไหวแล้วตาปิดแล้วเป็นกรรมการวันนี้เป็นกรรมการมาดูกันว่าใครจะกินหมดก่อนนะครับ
ไม่ได้ดิต้องแดกเหล้าด้วย
เมื่อกี้คือบอกรักเมีย
กินน้ำอะไร
อันนี้ได้คน
กินน้ำอะไร
กิน
อันนี้ได้ลองดูน้ำลองดูน้ำก่อน
อะไร
หวาน
เป็นไรอะ
เจี๊ยบ
วันเนี้ย
ช่วงนี้เรายังไม่ค่อยอยากกิน
เป็นไรวะ
เวลามาน้ำแข็งหมดกูไม่ไปนะถึงเวลาเขาเดินซื้อเยอะก็ไม่ได้พอซื้อน้อยก็บ่นซื้อเยอะก็บ่นตอนมาทำอะไรไอสัตว์นั่งคุยโทรศัพท์ถึงเวลาแดกข้าวไม่ไงมาเดี๋ยวกูย่างอ๋อย่างให้คนอื่นถือย่างแดกเอง
เจ้าตัวนะครับเจ้าตัวบ่นนะ
ตัวเล็กตัวไม่ใหญ่
ซื้อมาหาพ่อ
ตัวเล็ก เป็นเหี้ยอะไรตัด
ไอสัตว์ตอนเขายกของทำนู่นทำนี่ไม่ทำไม่สนแต่มันก็ยังดีมันก็ยังย่างให้เพื่อน
ยังไงเพื่อนกิน
ว่างไงเหงาคืออะไรคนแก่พูดไปเรื่อย
เดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้ ทุกคนมีแบรนด์ใครแบรนด์มันทั้งหมด
พี่เจมส์เขาใช้ไอ้นี่เว้ย
ยกเว้น กูกับมึง
เขาใช้แก้วใหญ่ เอาอันนี้มาเป็นเอก
ตี 1:20เหลือเท่าไหร่ครับเหลือเท่าไหร่ครับ
แต่
อ๋อ ตี 1:20เหลือประมาณนี้
ก็เป็นอันสีดำ
ขอสภาพกันครับเหลือเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ ตี 1:20
แต่กันต่อ
โอเค
นะ
ไหนครับขอดูหน่อยครับ
แจ็คแดงเนี่ยเท่ากับนี่นะเท่าหัวใจนะหัวใจเอดนะ
แบรนด์คุณอยู่ไหนครับ
แจ็ค
อ๋อดูแบรนด์นะครับพี่เปรม
ไม่เดี๋ยวเอาเก็บ
อ๋อนี่ที่หนึ่งอันนี้ที่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยมึงมาทีหลังมึงแดก
นี่ที่หนึ่งครับที่หนึ่ง ใครที่สุดท้ายครับยกมือ <laughs> เราไม่มี
ไอสัตว์มึงบอกไปดิว่าดูแต่ปุ้น
พวกเราดูตะบุญไม่มีแบรนด์ นี่คือเหล้าอะไรครับ
สูตรใหม่สูตรใหม่
10 บาท
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบใส่นมหน่อยไหม ไม่ได้
มีอะไรด้วยเนี่ยพี่
มันเป็นฟองนมอ๋อนี่
ไอ้
เป็นแมนก็กินกัน
นมชมพูกับเหล้า โอ้โห อ้าวเรื่อง
ไม่ได้จำไม่ได้มึงไม่ได้อยู่วะ
ตี 5แล้ว
ไปถ่ายพ่อครัวก่อนพ่อครัวกำลังนัวอยู่
มึงดูนี่ดูเพื่อนกูนี่ ไอสัตว์ผัดตอนกี่โมงตี 5ดูดปุ้นเยอะไม่ได้หรอก
ตี 5แล้วยังอยู่ต่อไปกันต่อ ไปกันต่อจะ6 โมงแล้ว อันนี้เราเพิ่งมาถึงใช่ไหม
ไปกันต่อ
อันนี้เราเพิ่งมาถึงใช่ไหมนี่4 โมงหรือ5 โมงนะพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
เพิ่งจะ6 โมงเย็นเองเนี่ยยังมืดแล้ว
โอ้โหสุดยอด วิวโคตรสุดยอด
ไออะไปเชียงดาวมาแล้วติดเขาเชียงดาวเลย
ไอ้สัตว์ พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดมากซะเร็วเลย
ไปกับใคร
ไปกับเพื่อน
นี่ไปกับเพื่อนทุกรอบ วันนี้ไปแล้วดี จำได้ไหมวันนั้นน่ะที่ไปผ่านเขาใหญ่ร้านข้าวต้มอ่ะเธอร้านข้าวต้มนี่ไงที่เราเคยกินกันไอ้มันไปกับวิมสองคนเธอร้าน
น่าจะผัวเก่า
เราไม่ยากเลยอ่ะ
ถ้าคิดแค่ว่าวันนั้นบอกให้เธอร้านข้าวร้านนี่ไงที่เราเคยกินด้วยกันแล้วหรือว่าอ๋อเคยกินกับเมียเก่ามึงจะว่าไง
พี่เจมันก็เป็น
มึงฟังกูแค่คำเดียวเลยมันไม่มีอะไรเยอะแยะเลย ถ้าอะไรที่ตัวเองไม่ชอบ ฟังถ้าอะไรที่ตัวเองไม่ชอบ
อย่าทำ
แค่นั้นเองแค่นั้นเลยมันไม่มีเหี้ยอะไรเยอะเลย
อะไรที่ตัวเองไม่ชอบอย่าทำ
อะไรวะ
รู้สึกไม่ดี
เข้ากูเยอะ
ด้วยกันให้กูตื่นเหี้ย
โหก็สวย สวยจริง
ถ้าเขาไม่รักอ่ะ
เขาไม่รักก็ไม่รักรักเขาอะไรวะ นี่คำคมต้องไปถามไอ้นู่นที่นอนอยู่
วุ้นตบทีไปนอนเลยสัตว์
เขาไม่รัก
ไม่ดูจะดูสัตว์ แดก
อ้าวหรือ
ไม่มีแมลงหรอ
จะออกหรือจะเข้าไอ อย่าเปิดค้าง
ได้ช่องนี้ ได้
ว่ามีมือแปลกๆนะ
เมายังไม่รู้ตัวเองเมา แดกแม่งเข้าไป
เพราะเขาไม่รักเลย
กูไม่รักมึงแล้วไม่ต้องเข่าไม่ต้องเข่าเหี้ยอะไร แม่งเอ้ย ดูครับติดลำธารนะครับ อันนี้ปลายี่สกหรือปลาดุกอุย มาดูปลายี่สกนะ
ยืนสวีทจังเลยรอบกูเลย
กูขอดูปลายี่สกเลย
ลึกหน่อย
โอ้นี่มันเป็นแอ่งเล่นเลยนะ
ได้ถ้าตรงนู้นได้
สุดยอด
นี่คือบ้านใครวะ
แล้วถ้าเนี่ยเดี๋ยวบ้านนะ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเราในแผนแล้วนะอันนี้ไม่ on air นะ เราจะเอาตัวอ่อนมา
กูว่าคนละคนอ่อนแน่ไอเด็กขี้
ไม่ on นะนี่ไม่ on ไม่คัด
อ่อนแน่
เอาเป็นว่าอันนี้ทริปเมีย
อ่ะ
แล้วจะมีไหมที่แบบเราจะเอาตัวอ่อนกันมา
ได้
ไอ้พุทธไม่นอนอ่ะ
ไม่มาแน่นอนเลย
คุณรับปากอะไร
มึงหลอกกู
เอาเรื่อง อะไรนะ
ไอ้เหี้ยแดกยาไปบอกว่าแดกยาไม่ง่วงสภาพนอนตั้งแต่ตี 2คุย
เราจะนอนได้หรือยัง นอนเถอะมั้ง นี่
แดกหน้ามึงอ่ะไอ้สัตว์เขาต้องนอนกันเลยไอ้เหี้ย
ดู คนกินหน้าแดงเลย
ไอ้สัตว์ก็ตาแดงไม่ได้สัตว์
โอ้โห อยากไหมอยากแบบพาโพสมาเที่ยวด้วยกันแบบนี้
ไม่อะไรแบบเนี้ยมันควรมากับคนที่ตัวเองรักเว้ย
มันก็รักโค้ช
ใช่ ถามแบนเหรอ
แม่ง แค่นี้แหละ
เช้าแล้วเช้าแล้ว
จะได้ไม่นอนเลย4 ทุ่ม
ใช่เก็บไว้ให้มึง
แล้วอันเนี้ย
ตั้งแต่4 ทุ่มนะ4 ทุ่ม สภาพ ตั้งแต่กี่โมง
อันนี้เพิ่งมาถึงครับตอนนี้เรากำลังลงของสดของอะไร กำลังจะตั้งเตาแดกกัน
เพิ่งมาถึง
เพิ่งมาถึงนะ ยังไม่7 โมงนะ
ไอ้อ้วน อากาศเป็นไงครับ
อากาศเป็นไงไม่เป็นไร
อากาศดีแต่อาการไม่ไหวแล้วเมา เมาปะครับ
ไม่เมา มันจะมีลิงมาไหม จะมีลิงมาปะ
นี่ลิง
รู้ดิ
น้องน้องน้องถ่ายอะไรอ่ะ นี่เรามีลำธารนะครับ แต่เราไม่เล่นเพราะเราเมาแล้ว ทำไมไม่นอน
มึงว่าระหว่างมึงกับกูเนี่ยใครกระจอก
มึงนั่นแหละกระจอก มึงมันคนง่อยเงาง่อยแง่ง
ตอนแรกบอกคุยกันใครกินเหล้าเยอะกว่าชนะพอตอนหลังบอกกูงงแง่งอย่างเงี้ยไอ้ฉันแดกเหล้าก็น้อยกว่ากู
คนเราอ่ะมันวัดกันที่เราวัดกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วเว้ย
แต่ตอนนี้ถ้ามึงไปนอนเนี่ยมึงคือกากกว่ากูไงสุดท้ายสิ่งที่มึงทำได้คือมึงต้องแดกให้เท่ากูแล้วไปนอนพร้อมกัน โชว์เหล้าหน่อยสิเหล้า2 ขวดอ้าวของเจมเป็นยังไงของไอเป็นยังไงนะ
ไม่
เหล้ามึงอยู่ไหนเนี่ยมึงมั่วไว้เนี่ย
อยู่นี่
มั่วว่ะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับข้างล่างข้างล่าง
ที่กูอะแข่งครั้งเนี้ยกูไม่ได้อยากชนะแต่แม่ชอบบอกว่ากูไม่แดกเหล้ากูก็อยากรู้ว่าคนแดกเหล้าอ่ะเขาคนที่แดกคือแดกทุกคนรู้ว่ากูแดกเหล้ายังไง
ก็ได้แดกเป็นเพื่อนไง เป็นนี่อะไรให้กูแดกคนเดียวเมาอยู่คนเดียวอยู่
แล้วกูต้องแดกขวดไหนเนี่ย ฮะเดี๋ยวนะ
อุ้ยเทกับฟิวก็ได้นี่
ทำไมเฮียนี่ซ่าจัง มึงซ่าจัง
มาแล้วนี่รอบใหม่แต่
มีรอบใหม่ด้วย
ทุกทีกูอยู่มันก็เป็นอย่างนี้แหละเฮีย
ที่นี่เขาไม่นับเป็นวันเขานับเป็นรอบอ่ะ
เฮียแพ้เหรอ
โอ้โห
เอาไหมครับ
เฮ้ยใครตามกูไปเอาไอ้ตัง
นี่คนเมากว่าดูหัวดิ
อันนี้เขากินยันเช้า
หูดูหัวเขาดิ
60
กูกินจนเช้าจริง เอา
ถ้ามึงอยากหายความมีความสุขใช่ไหม สนุกแน่นอนเดี๋ยวพอมันหายเมาเดี๋ยวมันจะรู้เองว่าคืออะไร
อย่าอ้วกแล้วกัน
ไอ้อ้วกไม่อ้วกมีความอ้วก
โอเคมึงเก็บกันเองเลย
มึงฟังกูคำเดียวเลยถ้าจะอ้วกเนี่ยมึงเปิด หน้าต่างแล้วอ้วกไปนอกบ้านนะไอ้สัตว์ ไม่งั้นในห้องนี่ใครนอนไม่ได้เลยนะ
กูเก็บเม็ดอยู่
ค่ะเม็ดเก็บเม็ดเก็บเม็ด
มึงจะโดนสอบแล้วนะมึง
มันบอกว่าเก็บเม็ด อะไรคือเก็บเม็ดวะ
ขยันพูด
ไอสัตว์ไม่ใช่เล่ากูไอ้เหี้ยชื่อใคร
มึงอะเหมือนเลยว่ามึงเหมือนคนแก่ที่แบบขยันพูดอะ
ไอ้มึงฟังกูนะไอ้สัตว์
กูไม่ได้บอกว่ามึงโกงใครเลยกูแค่บอกว่ามึงเป็นคนขยันพูด กูว่าแพ้เหมือนกันทำนั่นแหละ
แพ้อะไรนะ ฮะ
กูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
เยี่ยม
เอ้า
ด้วย
มันดีก็มานั่งก็ทำที่นั่งมา
เดี๋ยวกูให้รู้ละกัน
ไม่พรุ่งนี้คือวันไหน
มันฟอร์มไอ้เหี้ย
แล้วหนึ่ง มึงใครเนี่ย
มันฟอร์มไอ้เหี้ยมึงเทเหล้าเพิ่มเลย
ตื่นแล้วนะครับตอนนี้จะเย็นแล้วนอนเช้า เตรียมตัวเก็บของเก็บบ้านนะครับ แล้วก็กลับกรุงเทพกันดีกว่า
Real one original good good ไม่ใช่20
ถ้ามันไม่มีฝนในกลางเต็นท์สบายนะ ตอนนี้เราแวะมากินข้าวที่เปรมบ้านบิสโตนะครับอยู่ตรงแถว สี่แยกบ้านนาเนาะร้านนี้เป็นกระแสมากนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนจะมีโฟกซองด้วยนะครับไป กินข้าวกัน
ฮัลโหล เอามอไซค์มาทำไม